สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับวันนี้มาทำบุญที่วัดหลวงพ่อทบ วัดชนแดนนะครับมาทำบุญด้วยกันครับ สวัสดีครับ พี่น้อง Facebook และ YouTube นะครับ ในส่วนนี้ก็เมื่อเข้ามานะครับ ใต้ฐานหลวงพ่อทบองค์ใหญ่นะครับก็จะมี รูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งจำลองนะครับของพระครูวิชิตพัชราจารย์นะครับหลวงพ่อทบธัมมปัญโญนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับมีแต่ความสุขร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านเลยครับ สาธุสาธุขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับมีแต่ความสุขนะครับ
นะ เดินเข้าไปที่กุฏิหลวงปู่สุขไปกราบนมัสการพร้อมกับแนะนำตัวเอง
วันนี้ก็ นี่นะครับ
กระผมพระทบธัมมปัญโญมาจากเมืองเพชรบูรณ์ครับ
นี่นะครับวันนี้ก็
ได้ทราบกิตติคุณของหลวงพ่อก็ใคร่จะขอมาศึกษาวิชาเร้นลับเหล่านี้ครับ
เอาลำโพงมาติด ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเรื่องเล่าของหลวงพ่อทบนะครับ วันนี้พ
แล้วกราบลาหลวง
ามาชมครับ
เดินทางกลับ
องค์หลวงพ่อทบองค์ยืนนะครับ
อยากไปอยู่ใน
นี่ครับให้ดูความงดงามนะครับ
สมัยสงครามโลกชื่อเสียงของหลวงพ่อทบนี่โด่งดังเหมือนกับครูบาอาจารย์ยุคนั้นเช่นหลวงพ่อคงหลวงพ่อเดิม
ครับ โอ้
หลวงปู่สุขหลวงพ่อเงิน
ช่างปั้นปั้นได้สวยงามมากๆครับ
พระวาจาสิทธิ์มีส่วนช่วยพยุงประเทศชาติโดยทางอ้อมเลยทีเดียว หลวงพ่อทบวัดชนแดนเป็นพระโด่งดังแห่งเมืองเพชรบูรณ์
หลวงพ่อทบองค์ยืนนะครับ
หลวงพ่อทบธัมมปัญโญหรือว่าพระครูวิชิตพัชราจารย์ เดิมท่านชื่อทบนามสกุลม่วงดี เกิดวันศุกร์ ปีมะเสงหรือวันที่3 มีนาคมปี 2424 ที่บ้านยางถล่มตำบลนายูงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ครับหลวงพ่อทบองค์ยืนนะครับ
โยมพ่อนี่เป็นชาวไร่มีฐานะดีระดับผู้มีอันจะกิน
นี่ก็จะเป็น
ก็จะมีนามว่าทบนั้นคือตอนบวช
นี่นะครับ
ศีรษะแล้วก็เท้า
หุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อทบนะครับ
นี่นะครับ
ก็ไม่ได้
ต่อไปนะครับเวลา พี่น้องหรือว่าใครที่เข้ามาทำบุญที่วัดนะครับ ก็จะ เข้ามาใต้ฐานแล้วก็จะได้ยินเสียงของ พระอาจารย์ยอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติเรื่องเล่า ที่ผมได้ทำการแปลงเป็น MP3 แล้วนะครับ ก็เอามาติดตั้งที่ แถวๆภายใน ใต้ฐานหลวงพ่อทบครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามต้อมแต้มชนแดน เพจชนแดนและเพจชนแดนบ้านเราด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ สาธุ สาธุ สาธุ